วันนี้โคตรเครื่องในตำนานและรู้ได้ใช้เป็นมาอยู่ในรายการเดียวกันแล้วนะครับ ขอนำเสนอ HINO F17D TDI ซึ่งทางสมาชิกสอบถามกันเข้ามาอยากรู้ความเป็นมาเป็นไปและการใช้งานสำหรับเครื่องรุ่นนี้มาพบกับรายละเอียดกันเลย เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่อง V8 สูบนะครับ ฝาสูบจะเป็น Overhead Camshaft นะครับ 4 วาล์วต่อสูบ มีอยู่2 generation ด้วยกัน นั่นก็คือเครื่องปั๊มสายและก็เครื่อง common rail ความจุอยู่ที่ 16.7 ลิตร โดยในส่วนของตัวเครื่องปั๊มสายนะครับ ให้สังเกตตรงฝาครอบวาล์วนะจะมีสติกเกอร์แปะว่า V8 32 วาล์วในส่วนของเครื่อง common rail นะครับ ตัวฝาครอบวาล์วจะเป็นโลโก้สมอไม่มีสติกเกอร์เหมือนตัวปั๊มสาย หรือสังเกตจากตัวด้านบนของเครื่องนะครับ ถ้าเห็นเป็นปั๊มสายก็จะเห็นปั๊มแถวเรียงกันอยู่ 8 หัว แต่ในส่วนของตัว common rail นะครับ ก็จะเห็นตัวปั๊ม common rail อยู่ 2 ลูกนะครับ แบ่งกันทำงานฝั่งซ้ายและขวามือนั่นเอง เป็นเครื่อง twin turbo นะครับ ลูกเบ้อเร่อ 2 ลูกอยู่ทางด้านท้ายของเครื่อง พละกำลังที่ได้มานะครับ ในส่วนของตัวปั๊มสายก็จะป้วนเปี้ยนอยู่ราวๆประมาณ 400 แรงม้าต้นๆ แต่ในส่วนของตัว common rail นะครับ ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 445 แรงม้า ไปจนถึง 560 แรงม้านะขึ้นอยู่กับ generation ของเครื่องใหม่เก่าสำหรับในส่วนของบ้านเราเองนะครับ ชาวรถบัสก็มีความใฝ่ฝันอยากจะได้เครื่องรุ่นนี้ไปประจำการในห้องเครื่องด้านท้ายรถกันลองคิดดูสิครับ ถ้าไปใส่รถพัดลมชั้นเดียวอย่างนี้ มันจะพุ่งไปเป็นจรวดขนาดไหน แต่นั่นแหละครับก็คงไม่มีใครลงทุนขนาดนั้น โดยส่วนใหญ่ก็มักจะไปประจำการอยู่ในรถบัส 2 ชั้น VIP 7 เกียร์เดินหน้าขับขี่สบาย เนินที่ไหนก็ดันได้เสมอ แต่ไม่ต้องห่วงทางราบนะครับ ยามค่ำคืน GPS ก็จะร้องไปถนนว่างเมื่อไหร่มิดไมล์สบายสบายเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความทนทานนี้ต้องหายห่วงเลยนะครับ เพราะเป็นเครื่องขนาดใหญ่ชิ้นส่วนทุกอย่างแข็งแรงทนทาน ในส่วนของความสิ้นเปลืองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ ประหยัดกว่ารถไฟมากเลยทีเดียว และอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้นครับ มี FC ท่านหนึ่งสอบถามมาว่าถ้าจะนำหัวลากสเปคญี่ปุ่นมาต่อดัมเพื่อใช้งานของตัวเองจะมีความเหมาะสมหรือไม่ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ Hino Profia นะครับ SH1F นะครับ เครื่อง F17D TDI ตัวนี้ประจำการอยู่ ถ้านำมาต่อดัมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อท่อคู่ออกด้านหลังหัวเก๋งแค่นั้นล่ะครับผม หัวยาวเฟืองท้ายฟูโซก็มานะครับ ดูดตูดได้สบายแน่นอน แต่สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือหลังจากที่ท่านใส่ดินเข้าไปแล้วเสร็จแค่กระดกคลัตช์คันเร่งแทบไม่ต้องแตะแล้วครับ ก็คลานไปเรื่อยๆแล้ว หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่